งานแม่พรุ่งนี้ต่องานลูกค่ะ
เย้
แต่ว่า
มาค่ะมาค่ะสัมภาษณ์กันก่อนสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
ค่ะ
ค่ะสาวโสดชื่ออะไรคะ
ชื่อชนนค่ะ
ชื่อชานนท์อ้าวไม่ใช่ชื่อคุณต้าเหรอคะ
อันนั้นเป็นนามแฝง
เอานามแฝงก็มาค่ะพี่น้อง เป็นญาติฝั่งของคุณแขกนะคะเป็นลูกสา
เป็น ลูกสาวของแม่แขกใช่ค่ะ
วมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีผัวค่ะ
ไม่มีผัวนะคะขอ ID ไลน์ได้เลยค่ะ
ไม่มีใครขอเลยค่ะ
อย่าพึ่งแกล้งน้องวันนี้ให้น้องนิดนึงนะคะเป็นสาวโสดที่ได้รับช่อดอกไม้เดี๋ยวออกจากร้านไปเตรียมตัดชุดนะคะ
อย่าเพิ่ง
เอาเจ็บคอเอาเจ็บคอมันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอถิ่มซื่อๆ อ่ะเอ้ยด้านหลังก็หวานนะคะด้านหน้าก็เอาฮาอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ อยากจะให้อวยพรนิดนึงค่ะ
ไม่ใช่นะ ข้างหลังหวานข้างหน้าเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวอะไรคะ
กินตัวค่ะ
โอ้โห เราไปเปิดมุกคาเฟ่กันไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมจังหวะไม่ได้เนาะไม่โบ๊ะบะพอใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่โบ๊ะบะเลยค่ะ
ไม่เลยเนาะไม่เลยสักนิดไม่จริงๆอ่ะโอเคอ่ะอวยพรก่อนอวยพรก่อน
ใช่ค่ะ วันนี้
นอกเรื่องแล้ว
วันนี้หนูชื่อน้องชนนนะคะเป็นลูกสาวแม่แขกนะคะ วันนี้หนูดีใจมากที่วันนี้นะคะแม่ ได้เข้าพิธีมงคลสมรสนะคะกับพ่อนะคะ หนูได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งนะคะให้แม่กับพ่อนะคะ ใครอยากฟังเพลงที่หนูแต่งนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เราฟังเพลงเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคอแห้ง
ก็คนมันคอแห้ง
หนูขอเริ่มเลยนะคะ1 2 3โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นตนสักที
ได้เป็นตัวเป็นตนสักที
สุขสันต์ชื่นบานเป็นปีตะละล่าสุขสันต์ชื่นบานเป็นปี
เอ้ย ตาลาลา
วันนี้ยินดีที่แม่มีผัว
เอ๊ เอ๊
มีใครสมทบทุนไหมคะช่วงนี้ร้อนเงินค่ะ หาค่ารถกลับบ้านค่ะ